สวัสดีค่ะพี่ทุกคน เห็นไหมอะไรบนเตา หม่าล่าค่ะหม่าล่าค่ะ ตอนนี้นะอยู่ที่ตลาดศรีย่านตอนเย็นค่ะ มีหม่าล่าไม้ละหกบาททุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ของนาเองค่ะ มีปลา มี เห็ดออริจินิแล้วก็หมูค่ะ แต่เราสั่งพี่เขาละว่าไม่เอาเผ็ดค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันเลย พี่ค่ะหมูหมูไม่ต้องอันนี้มากนะคะ ต้องแห้งมาก
อ๋อไม่เผ็ดมากครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ไม้ละหกบาทค่ะน่าทานจิ้มลิ้มดีไหมคะนี่ค่ะ อันนี้เห็ดค่ะ เห็ดพันเบคอนนะคะ อันนี้เห็ดออริจินิค่ะ เห็ดออริจิค่ะ <laughs> นาพูดนั่นไป อุ๊ย มีกระเจี๊ยบด้วยพี่ พี่ดูดิ กินแบบว่าไม่ต้องอะไรมากมายพี่หกบาทน่ารักน่ารักอะค่ะนะโอเค นี่ค่ะ มีนี่ด้วย มีเอ่อไส้กรอกด้วยค่ะ อันนี้เป็นปลาใช่ไหมพี่
ปลาครับ
อืม นี่ค่ะปลา
เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ปลาค่ะ พี่พี่ดูดิ ลูกชิ้นเต้าหู้เต้าหู้ปลา
ใช่ครับ
ดูดิหกบาท มีต้องสามลูกอ่ะ อืมอืมอืม นี่ค่ะนี่ค่ะมีไส้กรอกด้วย เดี๋ยวนะชิมไปดูนะคะนี้พี่เขาพันให้นานแล้วค่ะทาน้ำ น้ำซอสค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็โรยพี่ๆค่ะ แต่ปลานี่ต้องรออีกสักพักนึงค่ะ ตอนแรกไม่มีปลานะหนูว่านามาไม่เคยทันพี่เขาปลาเนี่ยไม่เคยทัน วันนี้นะทันปลาค่ะ นี่ค่ะไส้กรอกไก่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมพี่ๆเห็นไหมน่าทานไหมไม้ละหกบาทค่ะพี่ตลาดศรีย่านตอนเย็นค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะพี่เต้าหู้ชีสค่ะ ข้างในจะเป็นชีสอร่อยอร่อยอร่อยค่ะ เคยชิมแล้ว อันนี้ก็อร่อยค่ะ อันนี้ไข่ปลาหมึกใช่ไหมคะพี่ มานี่ค่ะ แล้วมีไส้กรอกไก่ค่ะ หกบาทเลยพี่ถูกเหมือนกันนะ เราจัดไปเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ รอเห็ดสุก นี่มีนี่ด้วยปูอัดค่ะ อันนี้แฮมค่ะหกบาท น่าทานกันไหมล่ะไหมล่ะไหมล่ะ นี่นะเขาบอกว่า อันนี้นะ นะสั่งไม่ทันนะนึกว่าหมดแล้วนะไม่เห็นไส้อร่อยมากๆพี่เขาย่างแบบแห้งๆอ่ะพี่แล้วบอกอืมพี่ได้เห็นของคนอื่นนะไม่ใช่ของนะ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้านามีโอกาสมาแถวตลาดศรีย่านอีกเดี๋ยวนะจะมาพี่เขาขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
สามโมงครึ่งครับถึงสามทุ่มครึ่ง
โอ้ยพี่เขาขายแต่สิบห้าจุดสามศูนย์ถึง สามทุ่มครึ่งเลยค่ะพี่พี่ค่ะใครอยู่แถวนี้แวะมาทานได้เลยค่ะหม่าล่าค่ะ นี่ค่ะ ชื่อร้านพี่เขานี่ค่ะ เผ็ดเผ็ดชาสถานลิ้นค่ะหม่าล่านี่ค่ะตามนี้เลยตามไลน์ตามเบอร์โทรเลยของพี่เขาได้เลยนะคะตรงตลาดศรีย่านค่ะตรงทางเดินนะคะตรงข้ามกับร้าน ปูโรตีชาชักค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะหน้าร้านพี่เขาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะถ้ามาเย็นๆประมาณนี้ของก็จะเยอะหน่อยพี่ๆแต่ถ้ามาอย่างที่นาเคยเคยเจอสองสามทุ่มก็จะหายไปทีละถาดละถาด <laughs> พี่ก็ขายดีมากเลยค่ะแถวนี้ค่ะ นี่ค่ะของนาใกล้จะเสร็จแล้ว ไม้ละหกบาทเลยพี่กิน กินแก้หิวได้ค่ะ นี่มีฟองเต้าหู้ด้วยนะพลาดฟองเต้าหู้อีกแล้ว เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วของนาค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ พ่อค้าหล่อใจดีด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่ของนาเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะนาไม่กลัวแล้วนะขอจบเพียงแค่นี้กันหม่าล่าค่ะ ตลาดศรีย่านตอนเย็นค่ะใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะชิมของพี่กันกันด้วยนะคะ ตอนนี้นะขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ